ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนเหมือนเมือดคำคำกะได้มาหอปูตาหอปูขี้ปลาขาวนะครับคือเก่ากะคือว่านำอ่าปัจจัยที่ เอฟ ซี ส่งมาทั้งช่องอ่ายิ้มแล้วรวยแล้วก็แต่เก้แต่โมเพิ่นนะครับเนาะจะได้ ก็จะเอาเอาปัจจัยนั้นมาถวายปูตาปูชีปลาขาวเฮาแล้วก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันว่าปูตาเฮาสิอวยพรให้จังใดแล้วก็ให้โชคตัวใดก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับติดตามครับ
โอ้
โบนัส
ยว่าอุกอังนะบอกเสียอีกทางหนังไปทางขี้มุก ทางดังหนึ่งต่ำดังหนึ่งอืมหายไปทางว่าจะไปทางแล้วอื่นไปทางเหนือคนนั้น ว่าไปทางน้ำหนักจากของโอ้ยจังแรงเนาะ ทางปูทางป่าคน แต่ยังว่าทางน้ำหนักบอกเสียเอกได้จักขีดถ้าเบิ่งได้แต่ทางเขาเสียหักถ้าเบิ่งได้ ว่าเป็นจังทางบอกเสียเอก งัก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 ดูฮะนะสวัสดีค่ะ ว่าจะคือมากที่แรกไปอาดดาดวัน เว้ยปูกูกับว่าไรเราบอกเสียเอกมึงเธอไปทั่วที่กูหันเด้อว่าสั่น บาทนี่เอ็งนั่งนกแกนแว่นแหงว่ารู้เรื่องว่า แหงว่ารู้เรื่องเติมว่านี่ว่าเสียเองว่า วันนี้เราพบกับปู่ตากำลังจับโรตารี่นะคะว่าสั่น ไปอาดาดฝึกขี้มางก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 ไปจากนั้นผู้ใดเป็นผู้ขี่พอยังพันหักหกจัก เออ เอ็งนั่งนกแกนแว่นกับตีไปทั่วที่ทั่วแดนได้ป่ะ ว่าเป็นจังทางล่ะ บอกจังหนึ่งต่ำจังหนึ่งยังว่า เออไข่ได้ว่ะ
แห่ตัวนี้
กินน้ำมะพร้าวแล้วไข่ได้ว่ะอืม
ปู
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ปูละพันทั้งแห่จ้ะ
ขันของใครเหรอ
เอฟ ซี จ้ะปู
เอฟที
เป่าให้เพิ่นจ้ะ
เป่ามากับปิวเมื่อขันตัวมาถือเป่าอะไรจังไหน
เป่าโศกปู
เอฟทีร่วมถวายมีรายชื่อได้เสียงให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานนะลูกเด้อเดี๋ยวพ่อจะพิจารณาแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เอาลูกดิ่งไม่แห้งเอาลูกดิ่งไม่แห้งแล้วลูกเด้อ เป้าให้เรียบร้อยเลย น้ำหนักหลักเสียเอกจักถือใดเท่าใดแปดสิบหกแปดสิบห้าแล้วบักเสียเอกเออ
ปูสั่งให้รถปู
ไปแล้ว
เสียงรถอีกแล้ววันนี้ว่าท่านไปหอดไหน ด้านไม่มืออื้อจักถือรู้เรื่อง ว่ารู้เรื่องกันดอก นายบักเสียเอกเนาะ
มันสิไปสั่งใส่ <laughs> สั่งทางร้านนี้
ปาทีโท เสียถือหอดกรุงเทพ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้มาง่ายวะเนาะ เราจะปากแหงปากเปียกปากเงียกบักเสียเอก มาเป็นจังทัน
<laughs> ข้าแต่เล่นน้ำเลย
บอกแล้วมือว่านนี่เขาจะขี่ว่าจะใช่ไปทาง
ข้าแต่เล่นน้ำปู่
ป้าที่เข้าป้าที่เข้าป้าที่ท้ายมาเป็นจังทัน
ไปนอนเล่นทรายอยู่
โอ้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 จังมันไปจากอุกตะอัง
ไปหาปองไอ้ปู่ไปหาที่ให้ปู่ออกกันมิวสิกอยู่ครับ
มาเป็นจังทันบักเสียเอ๊ะ เขาจะถือไปชั่งน้ำหนักบอกแต่มือว่านเขาจะถือไปหาว่าทางว่า ขั้นมันทางผู้ตายมันตายเลย โรงละโรงพยาบาลมารับด่วนว่าท่าน ช่างตั้งมือว่านมือนี้ยังขลังหอดคือโรงพยาบาล วักเสียเอกตายแท้ว่ะ โอ้ปัดโทปัดโทปัดโทแต่มันช่างไรคักเนาะ โรคร้านพอมิตรภูสมองดีดี ช่างแล้วแรงปั๊บเปิดว่าท่าน จักแรงไปหยังแรงบ่รู้เรื่องเขาไม่ได้บักเสียเอกอะไร
ปู
เออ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 มาเงือกว่างอหลาย
ไปวัดโนนจำปาม่วนบ่ปู่ของปู่
ไปวัดน้องเจ้าป่ากำวันอยู่หรอกแต่ว่าให้มันมีขอบเขตและว่าฉันปูที่ผาขาวดาพอ บอกว่าอย่าไปเต้นอย่าไปเต้นว่าท่าน อดมาได้เนาะ
มักม่วนเนาะปู่
กูจักได้ไหมกูจักเขตไผเขตมันได้ไหมว่าท่านเบิ่งแต่เห็นแห้งบ่ได้ คักแน่ ฮอนแห้งก็บ่ได้ มันคือบริเวณมึงเด้อ เรื่องนี้ได้สิชักว่าท่านว่า เรื่องเพิ่งจะไปชักหลายว่าท่านว่า โอ้ยมีความคิดอีกแล้ว พ่ออุตส่าห์ รบหนารบตาทำท่าไป ทำท่าไปตีเทนนิสปู่โฉมนะพอแอมแปะได้
ไปแอมแพ
แอมแปะเต้น ก็ยังเห็นพ่ออยู่อยู่นะว่าฉันว่า อย่าเต้นแรงเกินไปว่าฉัน
ครับ
พ่อก็ได้คอยเห็นฉันตัว วันนี้ปู่โฉมให้โชคให้ลาภนะลูกเนาะ
จ้ะ
ครับผม
อยากดูหนังว่าฉันว่า อยากเบิ่งหนังเด้วันที่สามสิบที่ได้วะเนาะสามสิบที่ได้วะเนาะ ว่าฉันว่า สามสิบต้องได้ไหมลูกต้องได้ไหม ได้สามสิบก็ลูกเนาะ ได้สามสิบแต่ แต่
แต่
แต่หยังล่ะปู่
แต่ ปู่โฉมว่าให้หนึ่งห้า โอเคเลย โอเคเลย
ปู่สปู่สมว่าให้หนึ่งห้าแต่โอเคเลย
คำว่าโอเคก็เลยได้ตกลงว่าฉัน
อ๋อ
ก็ไม่แค่นั้นว่า อะไรจะมากมายขนาดนั้น
ไม่เท้าเกี่ยวบ่ปู่
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องจำเป็นมันก็จะไม่เกี่ยวยังไงก็นั่งไม่ได้ก็ยืนไม่ได้ ก็ถือไม้คันเท้าที่ สำหรับพอว่าถือแล้วอืมขี้ข้านถือ ของแข้งของขา เออคนยางไว้อยู่แต่พอว่าได้หนักเก้าบาทเดียวหอดลงเก้าบาทเดียวกับหอดเก้า
เก้าบาทเดียว
เก้าบาทเดียวหอดเลย แต่ผู้ชมต้องใช้ใหม่ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าได้ได้ ได้จักปีหูจักว่า ได้จักชาติจักเทนหูจักว่า หลายชาติหลายเทน ก็ถึงว่าวันจบพบเตอลูกหลาน ผู้ที่ได้ร่วมสร้างทั้งพุทธศาสนา ร้ายป่าราปีอยู่เลยลูก อืม อยู่สถานที่แห่งนั้น เป็นวังพญานาคเก่าแล้วลูกเนาะ วังพญานาค ของเก่าของแก่ของดั้งของเดิม หลายชาติหลายเทน หลายอีหลีอีหลอว่าหลายทำมาละ หลายมาจากเทนพอเก้าสิบแปดเทนว่าว่าแม่น มันหลายปาง สามสิบเก้าเทนแม่นดูที่สามสิบเก้าเทนคุณแม่ สามสิบเก้าเทนคำว่าสามสิบเก้าเทนมันว่ามันหน่อยหน่อยปีเลย หลายร้อยร้อยร้อยปีมาแล้ว เขาเอิ่นสามสิบเก้า สามสิบเก้าเทน เชื่อถึงว่าบรรจบพบพอลูกหลานเนาะลูกเนาะ ทำรับนำหนักบักเสียเอกเคยมาเบาที่หลังเข้าใจไหม
จ้าปู่
จ้า
อืม เว้าไปก็เท่านั้นแหละบักเสียเอกให้ว่ามา โอ้ยจังวันมันหัว จังวันเองยังอาปากขาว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  มันเป็นอย่างคือเป็นจัง ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจลูกหลานเลย สำหรับเขาว่าเสียเอกค่อยเปิดเผยก็ได้ น้ำหนักมันหลักแปดนั่นแหละไม่รู้ว่าแปดอะไร สงสัยจะแปด เก้า สงสัยจะแปดเก้า เนาะ เอออะไรเท่านั้นน่ะเอา เอาแค่นี้พอโตเร็วข่าว ให้ไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานนะลูกเด้อ ให้ยุเย็นเป็นทุกข์ให้ครอบครัวยุเป็นเย็นเป็นทุกข์ ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าให้ที่ยังว่าสมพ่อใดก็ให้ไรให้ที่ยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวยให้ห่างไม่ดีได้แล้วลูกเด้อเจริญเจริ
ครับ สาธุสาธุปู่
ญเจริญเจริญ
สาธุปู่
เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
สาธุ
เจริญเจริญเจริญจนฮอดวันที่สามสิบเจริญนะลูกเด้อ
วันที่สามสิบติปู่
แต่วันที่สามสิบทันตัว เพราะว่ามันออกสามสิบเนาะ
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะเมื่อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะตอนค่ำๆครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับ เป็นไงครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนสำบายดีป่ะครับ ครับ ปีอ่างวดต่อไปก็เป็นปีเก่าต่ออ่า อ่า ต่อไปเป็นวันที่สามสิบธันวาคมนะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนลำลำรวยๆโชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับเพราะว่า กะสิฮอดปีใหม่แล้วครับเนาะปู่ตาเฮาก็ให้แนวทาง ครับให้แนวทางแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อผู้ใดต้องการบูชาปู่ฤาษีหลังแตกก็ กดกิ้งกลางเข้ามาหาได้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งนะครับเนาะ ครับก็อย่าลืมครับก็มีแนวทางปู่เฮาเว้ามื้อนี้ครับก็เว้าถึงเรื่องน้ำหนักของเสี่ยเอกเนาะครับเนาะให้เสี่ยเอกไปชั่งน้ำหนักก็รอติดตามรอชมครับกับเรื่องของปู่สวมนะครับเนาะปู่สวมวัดป่าโน่นจำปาครับคือว่าปู่สวมโน่นจำวัดป่าโน่นจำกาป่าเพิ่นอยากเบิ่งหนังเนาะครับเนาะ เพิ่นอยากเบิ่งหนังก็มาครับกะปู่ปู่สวมก็บอกว่าสิบห้า สิบห้าก็อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่สามสิบครับ แต่ว่าปู่สวมบอกหนึ่งห้าแต่ว่าวันที่สามสิบอยากเบิ่งหนังครับกับฟังดีๆเบิ่งคักๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ